สวัสดีครับเจ Regent Home Car วันนี้ผมมีรถ1คันมานำเสนอครับ เป็น Toyota Yaris 1.2 Hatchback นะฮะ ปี 2021 เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวรองท็อปนั่นเองนะฮะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มดีไซน์สวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกซอกทุกมุม ออปชั่นด้านนอกด้านในของตัวรถกัน ก่อนดูคลิปเต็มครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วย เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ โอเคพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ จุดเด่นเลยนะฮะก็คือเป็นไฟ Daylight ของเขานะครับ เป็นเส้นตรงแบบนี้นะ เป็นสีขาวสว่างมากๆนะครับ เป็นตัวดีไซน์เหมือนคล้ายๆตัว C เนาะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นหลอด multi reflector นะครับผม ส่วนไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนเนาะ อยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะฮะ โคมไฟด้านใน ใสมากนะครับ ยังไม่มีการเบิกใหม่ให้นะ อันนี้คือเราแค่ทำการขัดให้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนด้านล่างครับ มีเป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะ ใช้งานได้ปกติครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ย สปอร์ตนะโฉมเนี่ยผมชอบนะครับ มาส่วนถัดไปคือบริเวณกระจังด้านหน้านะฮะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสี piano black ครับตัดกับสีโครเมียมแบบนี้เนาะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนครับ ด้านล่างกันชนล่างนี่รับกับพื้นผิวถนนได้ มันจะรับดีไซน์เนี่ยจะรับกับตัวกระจังหน้านี่จะเป็นตัวคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นี่เห็นไหมจะรับกันนะฮะในส่วนถัดไปครับคือบริเวณด้านซ้ายมือนะฮะ หลอดไฟ Daylight มีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะอยากให้ดูสภาพครับ อันนี้คือใสๆเลยนะ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมแต่หมอกด้านล่างเช่นเดียวกันมีมาให้เหมือนกันนะฮะดีไซน์ด้านหน้ารวมๆแล้วถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับตัว YARIS HATCHBACK คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันนะครับว่าบอดี้โครงสร้างต่างๆจะเดิมกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงของเจ้ายาริสกันนี้กันดีกว่านะฮะ โอเค ดูด้วยตาเปล่าครับ ไม่มีคราบเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะ มาเดี๋ยวเราดูบอดี้โครงสร้างของตัวรถกันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะฮะที่ได้มาเป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงแล้วจะมีการเปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์นะครับจากโฉมก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น3สูบแถวเรียงแต่นี้เป็น4สูบแถวเรียงแล้วนะครับ CC อยู่ที่ 1,200 cc อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขานะอยู่ที่ประมาณนะครับ17-19 โลต่อ 1 ลิตรนะฮะแรงม้าสูงสุดให้มาที่ 92 แรงม้านะฮะถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมโครงสร้างต่างๆเดิม นะฮะมาเริ่มดูบริเวณขวามือกันนะครับน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเบ้าโช้คด้านในเดิมนะครับสีไม่มีการกลับสีมาแน่นอนนะครับเป็นสีเดิมโรงงานบริเวณไฟ ไม่มีการแกะถอดไขหรือเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะฮะบริเวณด้านหน้าครับคานหม้อน้ำสติกเกอร์ต่างๆน็อตไม่มีการแกะถอดไขรับประกันอย่างว่าคันนี้ไม่มีการโดนมาแน่นอนนะครับผมบริเวณด้านซ้ายมือไฟครับไล่มา เดิมนะครับนี่ไฟเดิมนะไม่ได้แกะถอดไขทั้งสิ้นนั้น น็อต mark ต่างๆนะครับเดิมเบ้าโช้คด้านในเดิมนะครับแล้วก็ผมชอบห้องเครื่องเขานะมันแบบว่าเรียบร้อยมากอะ ฝาปิดเอยต่างๆเอยนะอยู่ในแบบว่าเรียบร้อยมากๆเลยคันนี้ไม่มีคราบเยิ้มเลยนะครับให้ตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะไม่มีคราบเยิ้มเลยนะฮะ ไม่มีคราบเยิ้มเลย แห้งๆเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าคือรถเครื่องแห้งนะครับสวยอ่ะในส่วนต่อไปคือบริเวณฝากระโปรงครับ นะฮะดูบริเวณนี้เลยไม่เคยใส่ฝาคาร์บอนมาก่อนนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับนี่รถโครงสร้างเดิมเนาะแผ่นกันความร้อนเดิมครับเห็นอะไรไหมจุดแปลกๆแผ่นกันความร้อนครับทำไมถึงดำยัง คันนี้เลขไมล์ครับ 35,000 ไมล์ 35,000 เท่านั้นเองนะฮะทำให้เราไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมแผ่นบังกันร้อนถึงแบบว่าดูใหม่จังนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเจอรถเลขไมล์ประมาณแสนกว่าๆแล้วแบบว่าฉนวนกันความร้อนข้างหน้าเนี่ยใสกิ๊กเลย เราต้องคิดแล้วเอ๊ะละทำไมถึงเปลี่ยนกันนะนะฮะแต่นี่มีที่มาที่ไปครับเลขไมล์ 35,000 เท่านั้นเองทำให้ฉนวนกันความร้อนต่างๆเนี่ยจะดูใหม่มากนะฮะเพจสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมนะครับผมมีครบทุกอย่าง ซีลนะครับเดิมซิลิโคนเดิมนะฮะถือว่า body นะสวยนะสำหรับตัวยาริสคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันบริเวณด้านข้างของตัวรถนะคันนี้ต้องบอกว่า สีเดิมโรงงานนะครับผม ไปดูด้านข้างกันนะครับมาดูบริเวณล้อแม็กกันเลยที่เขาให้มา เป็นแม็กเดิมโรงงานครับ ขอบ15นิ้วนะ เป็นสีดำปัดเงานะครับเป็นแม็กลายนี้เป็นแม็กลายที่สวยมากนะยางที่เขาให้มาเป็นยางเดิมโรงงานนะอันนี้ขออนุญาตไม่เปลี่ยนใหม่ให้นะเพราะว่าอะไรนะครับดอกยังใช้งานได้ยาวๆเลยเพราะคันนี้เพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้นเองนะฮะดอกยางใช้งานได้ยาวๆนะครับระบบ ABS มีมาให้ดิสเบรกมีมาให้เรียบร้อยระบบการลื่นไถล traction control มีให้นะฮะ ด้านข้างของตัวรถครับ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมุมกระจกมาให้นะครับผมแต่สุดมีข้อติดเตียงนิดหนึ่งสำหรับตัว ยาริสคันนี้นะครับกุญแจของเขาเนี่ย ให้มานะครับเป็นแบบไขแล้วก็เป็นสวิตช์เองนะฮะไม่เป็น keyless มาให้เดี๋ยวผมไม่บ่นต่อข้างในรถนะครับผมบ่นแน่นอนนะฮะส่วนต่อไปคือบริเวณเบ้าเปิดนะครับเบ้ามือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านในเป็นสีโครเมียม กันศาสตร์ต่างๆเดิมมีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ body เนี่ยผมขออนุญาตแกะแค่ฝั่งเดียวได้ไหมอ่ะเพราะว่าน้องเขาไมล์น้อยมากก็ body คือสวยมากเนี่ย ผมคือคนแรกๆเลยมั้งเนี่ยที่ดึงเนี่ย โอ้โหแน่นมากเลยอ่ะ นะครับขออนุญาตแกะแค่ฝั่งเดียวนะเพราะว่าน้องเขาใหม่มากจริงๆนะครับเดี๋ยวรถน้องก็จะช้ำเนาะมาดูเม็ด mark spot ต่างๆกันนะฮะกลมสวยเดิมนะครับช่องไฟต่างๆ space เท่ากันนะครับไม่มีการโดนหรือทำสีมาแน่นอนนะฮะ ด้านข้างครับเพจสติ๊กเกอร์เดิมมีมาให้เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีการโดนน้ำท่วมมาแน่นอนหรือเคยผ่านการจมน้ำมานะครับสังเกตจะได้ไม่มีคราบสนิมหรือคราบสีน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะฮะน็อตฝาประตูเดิม เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันส่วนบานอื่นเนี่ยผมขออนุญาตถ้าเกิดใครอยากดูจริงๆนะ @RegentHomeCar มาเลยนะวิดีโอคอลคุยกับผมได้เลยผมเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมได้เป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าคันนี้น้องเขาสภาพกริบมากๆนะครับไม่อยากแกะพวกยางซิลิโคนเนาะแต่ไม่ต้องกังวลครับผมมี inspection ให้นะจากบริษัทชั้นนำมีใบ cer ให้นะครับว่ารถคันนี้มีการโดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองไปนั่งดูภายในตัวรถกันนะครับว่าจะมี option อะไรจัดมาให้บ้างไปดูกันครับ
ครับ3 2 1
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามานั่งอยู่ในเจ้า Toyota Yaris นะครับเป็นตัว 1.2 Sport นะครับปี 2021 นะครับตัวรองท็อปเนาะแต่เป็นรองท็อปที่กุญแจเนี่ยที่ให้มานะครับเป็นแบบดอกอยู่นะแบบไขแต่ก็มีเป็นปุ่มปลดล็อกรถกับล็อกรถมาให้เนาะอันนี้คือ ความกั๊กของทางพี่โตนะไม่ยอมให้ push start มาไม่มีกุญแจรีโมทมาให้เป็น keyless นะครับอันนี้แอบเสียดายนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับต้องแจ้งเบื้องต้นนะคันนี้ผมมีการวอร์มเครื่องยนต์ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะเร่งรอบเครื่องยนต์ให้ฟังนะฮะเหยียบเบรกครับบิดสตาร์ท โอเคเสียงดังฟังชัดนะฮะรถคันนี้ต้องบอกว่า เลขไมล์น้อยมากเดี๋ยวให้ดูระหว่างนี้นะครับขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับจะกรอไว้ที่ประมาณสัก 3,000 รอบแล้วกันนะครับ เกินไป 5,000 เลยแล้วกันนะฮะรอบเครื่องยนต์ครับขึ้นนิ่งปกตินะฮะ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวติดซิคลิตนะครับ โอเค นะครับมาให้ตากล้องเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะฮะบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ครับคันนี้ที่ผมแจ้งข้างต้นไปเลขไมล์เพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้นเองนะฮะเป็นเลขไมล์แท้ไมล์ศูนย์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับอนาล็อกจะมีด้านซ้ายมือครับจะเป็นการเกี่ยวกับบอกรอบเครื่องยนต์นะฮะได้สูงสุดอยู่ที่ 8,000 รอบเลยนะครับผมตรงกลางตรงใหญ่ๆเลยนะจะเป็นบอกความเร็วครับสูงสุดอยู่ที่220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะสัญญาณไฟแจ้งเตือนต่างๆมีครบครันครับเช่นเกียร์ P นะครับผมเปิดประตูอยู่คาด belt นะฮะ ถือว่ามีมาครบนะเมื่อเอาเบรกมือลงก็จะหายไปนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างด้านขวามือครับจะเป็นการแจ้งเตือนกับน้ำมันเนาะอันนี้น้ำมันมีประมาณครึ่งถังนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับจะเป็นการบอกเอเวอเรสต์ต่างๆนะครับตำแหน่งเกียร์นะฮะคันนี้เลขไมล์ 35,000 ถือว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยจอ Entertainment ตรงกลางนะฮะสามารถเชื่อมต่อแอปสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับเชื่อมต่อ T-Connect ได้เนาะและที่สำคัญครับมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว ยาริสนี้นะฮะกล้องหลังมีเรียบร้อยนะ ใช้งานได้ปกติครับเครื่องเสียงของเขานี่คือเสียงเดิมโรงงานผมเล่นเครื่องเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเสียงดังฟังชัดนะครับใช้งานได้จริงนะเบาเสียงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดซิคลิตเนาะเป็นระบบ touch screen เรียบร้อยเต็มระบบครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฟังวิทยุ FM AM ต่างๆได้เชื่อมต่อ T-Connect ได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมเพียงผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะ เป็น touch screen เต็มระบบนะครับประมาณนี้มาส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นแอร์ บริเวณแอร์นี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแบบ auto เรียบร้อยนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็นการเร่งแรงลมนะครับด้านขวามือจะเป็นการเพิ่มลดอุณหภูมินะครับ auto มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านตรงนี้คือปุ่มปิดนะครับผมไม่ใช่งานกดปิดได้นะฮะ กดเปิด auto ไว้ก่อนนะครับผมระบายความร้อน โหมดแอร์นะครับไปออกตรงตำแหน่งไหนมีเหมือนกันนะครับผมอากาศหมุนเวียนนะครับปุ่ม AC ต่างๆมีให้ครบครันนะฮะไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อย ในส่วนของเกียร์ครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT คันนี้นะ แล้วก็มีเป็นสามารถปรับเป็นโหมด S นะครับในกรณีใช้กรณีเร่งแซงนะครับและเกียร์ B ใช้กรณีลงเขาขึ้นเขานะครับจะได้แบบว่า save ผ้าเบรกของเราเนาะใช้รอบเครื่องยนต์ในการช่วยนะหรือว่า Engine Brake นั่นเองนะฮะส่วนต่อไปครับก็คือบริเวณเบาะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะเบาะของเขาในวัสดุนะจะเป็นหนังนะครับเป็นหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะฮะเป็นหนังทรงสปอร์ตสีดำนะครับผมเป็นทรงกึ่ง bucket seat นะรับสรีระผมพอสมควรนะครับ มองจากภายนอกเนี่ยไอ้เจ้ายาริสคันนี้จะดูค่อนข้างแคบนะครับแต่พอขึ้นมานั่งปุ๊บ ทำได้ดีเหมือนกันนะไม่ได้แคบเลยนะครับผมมีส่วนสูงที่175เนาะเบาะเนี่ยสามารถปรับถอยหลังได้อีก เดินหน้าได้ครับแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับฝั่งคนขับ แต่ไปปรับเป็น manual อยู่นะ ปรับพนักพิงได้นะครับถือว่าคนที่ส่วนสูงแบบผม ใช้งานจริงไม่อึดอัดครับนะฮะส่วนต่อไปก็คือบริเวณคอนโซลกลางครับ เป็นดีไซน์ที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวนะวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปมานะฮะ ไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่า คันนี้สภาพใหม่มากน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม แล้วก็ตรง U-box นะครับหรือว่าบล็อกรถนั่นเองนะฮะความลึกนี่ใช้ได้เลยนะครับประมาณ2กำปั้นนะครับและสำคัญนะครับเป็นแบบ soft ด้วยนะเวลาเปิดลงมาจะค่อยๆลงมานะเหมือนรถราคาหลักล้านเลยนะเจ้ายาริสคันนี้จัดมาให้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของด้านแผงประตูฝั่งคนขับครับจะมีเป็นการพับกระจกนะครับพับปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็จะเป็นการบังคับกระจกนะครับเป็นจอยสติ๊กเนาะปรับมุมมองกระจกนะฮะเป็นการหมุนแล้วก็โยกเป็นจอยสติ๊กเอานะฮะ ล็อกกระจกนะครับ center lock มีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านข้างครับฝั่งคนขับเป็นขึ้นและลงแบบไฟฟ้า นะฮะ ส่วนบานอื่นๆนะครับจะเป็นขึ้นลงแบบไฟฟ้าเฉยๆนะครับไม่เป็นออโต้นะฮะ ส่วนต่อไปครับจะเป็นม่านบังแดด ม่านบังแดดนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งคนขับ มีกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับฝั่งคนนั่งก็จะมีกระจกมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ยังไม่มีเป็นตัวไฟมาให้นะครับ ไฟส่องแผนที่หรือไฟส่องแบบนั่นเองนะครับ แยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ กรณีเราเปิดประตูทิ้งไว้นะครับก็จะเปิดมันก็จะคาไว้เนาะ นะฮะสวิตช์ต่างๆใช้งานได้ปกติครับผมกระจกตัดแสงมีมาให้นะฮะใช้งานได้ปกตินะใสๆเลยจริงๆนะสภาพโดยรวมนี่คือใหม่มากนะครับ ไดไซน์ด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับระบบความปลอดภัยจะเต็มให้ Traction Control ABS ต่างๆ Airbag รอบคันมีให้นะครับสำหรับตัว Yaris คันนี้นะอีกอย่างหนึ่งผมลืมแจ้งไปนะครับ ซึ่งรถ Eco Car ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีที่พักแขนตรงนี้มาให้เพราะว่าด้วยเป็นการ save cost ต่างๆเนาะแต่ Yaris มีมาให้นะครับที่พักแขน ความลึกนี่ประมาณสักกำปั้นหนึ่งประมาณสักฝ่ามือหนึ่งได้ครับความลึกประมาณกับฝ่ามือมึงเนาะแต่วัสดุของเขาเนี่ยต้องเรียนแจ้งเลยนะครับจะเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปมา แข็งๆแบบนี้นะครับแบ่งมือเป็นแบ่งมือแบบ manual อยู่นะครับตามสไตล์รถ Eco Car เนาะเป็นแบบ manual อยู่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมานั่งแถว2กันดูครับเมื่อพอได้เข้ามานั่งในตัวยาริสคันนี้นะครับ Hatchback 5ประตู ความโปร่งของเขาเนี่ยผมโอเคมากๆนะครับบริเวณเสา B ไม่ได้มีมุมอับสายตาจนเกินไปนะครับเสา C มีกระจกมาให้นะฮะถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถแฮชแบ็กเนาะซึ่งแฮชแบ็กส่วนใหญ่ในหลังคาจะลาดลงมาใช่ไหมแต่ legroom เนี่ยอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับเดินทางไกลไม่เหนื่อยนะครับพอเรามาลองมาโดยสาร5คนลองจินตนาการว่าตัวเองนั่งตรงกลางดูนะครับ โอเคอันนี้เริ่มอึดอัดละถ้าใครสูงประมาณผมนะครับ headroom จะติด legroom เนี่ยอาจจะต้องแชร์กับเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ รวมๆแล้วสามารถเดินทางได้ไหมผมตอบว่าได้ละกันนะครับแต่คนต้องมีส่วนสูงประมาณสัก160เนี่ยนั่งกำลังดีนะฮะ กระเป๋าจิงโจ้ครับด้านข้างมีมาให้ฝั่งซ้ายฝั่งหนึ่งนะใส่เอกสารต่างๆได้นะฮะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมและก่อนอื่นผมลืมแจ้งไปนะฮะ เบาะของเขาพับได้ 60-40 เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการพับเบาะให้ดูด้วยครับ และด้านหลังของเขานี่กว้างสบายมากนะเข้ามานอนแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูฝาท้ายด้านหลังกันนะฮะดีไซน์ด้านหน้าสปอร์ตแล้วด้านหลังโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันนะครับผมมาเริ่มที่ไฟกันเลยนะฮะไฟเบรกนะครับเป็น Full LED เต็มระบบนะครับเป็นเส้นตรงนะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับวัสดุด้านหลัง ดีไซน์ต่างๆนะโฉบเฉี่ยวนะครับ ด้านล่างมีเป็น diffuser มาให้นะครับ diffuser เล็กๆเนาะเซ็นเซอร์ถอยครับกล้องส่องถอยมีให้นะครับพร้อมไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะตอนกลางคืนสว่างแน่นอนนะครับผม ที่ปัดด้านหลังนะครับมีมาให้นะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมมาดูโครงสร้างฝาท้ายกันนะฮะโช้คค้ำนี่ใช้งานได้ปกตินะครับทั้งด้านขวาด้านซ้ายนะครับสีนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับด้านในนี่สีเดิมนะครับไม่มีการกลับสีใดๆมาทั้งสิ้นนะคะหัวน็อตฝาประตูนะครับเดิมไม่เคยมีการแกะถอดขายไปทำสีใดทั้งสิ้นนะครับ บอดี้โครงสร้างนี่คือสวยมากๆนะฮะรวมไปถึงด้านบนครับยางซิลิโคนต่างๆนะครับเดิม นี่เรียบสนิทเลยนะอันนี้คือใหม่มากนะครับสภาพนี่คือกริบมากจิกไปมีรอยเล็บนิดนึงครับ ปึ๊บจิกไปมีรอยเล็บนะสำหรับตัว Yaris Hatchback คันนี้นะฮะเป็นไงบ้างครับกับตัว Yaris Hatchback คันนี้ที่ผมมานำเสนอนะ ราคาค่าตัวของเขานะครับเพียงแค่ 425,000 บาทกับเรทผ่อนฟรีดาวน์นะครับ84งวดสบายกระเป๋าแน่นอนเพียงเดือนละ 7,000 บาทตลอดสัญญาเลขไมล์ย้ำอีกทีนึงนะครับเพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้นเนาะถ้าเกิดใครที่กำลังตามหาอยากได้รถแฮชแบ็กสักคันหนึ่งไว้ใช้งานรถอีโคคาร์สักคันหนึ่งไว้ใช้งานครับ Yaris คันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกครับ หากใครนะครับอยากมาดูตัวจริงของเจ้ายาริสคันนี้นะติดต่อได้ที่ Regent Home Car ทุกช่องทางเลยหรือโทรเบอร์สายตรงนะครับด้านนี้ได้เลย นะฮะไว้เจอกันที่ Regent Home Car ครับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะว่ารู้กันว่าคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนจะมารีวิวให้ดูนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ